ไปไหม
ขยับหน่อยไม่ใช่เก๋น้องท็อปมา
แรงเกิน
แยกไม่ออกเลย
บ้า เออแยกไม่ออกเหรอเห็นไหมล่ะ
อ่ะพี่ถามตรงๆอ่ะความคืบหน้าเรื่องธุรกิจ
ความคืบหน้าธุรกิจตอนนี้
ลูกอมของเราอ่ะ
สไลเดอร์
กำลัง ตอนนี้กำลังอมเก่งอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเอาตัว
อ่ะ
test มาให้เพื่อนๆน้องๆ แล้วก็แบบว่าเราก็กำลังชิมแล้วก็ test อยากได้ความซ่าความเปรี้ยวความหวาน
อันนี้คือจริงจัง
อ่ะเราส่งไปให้เขาอมหรือยัง
อันนี้จริงจัง
จริงจังใช่ไหมเนี่ย
เก๋มองกลาง
จริงจัง
จริงจังไม่ชิงจัง
จริงจังใช่ไหม
ก็ใช่ไง
เอามองกลาง
แล้วเราส่งให้สไปไปอมยัง
ค่ะ ยังเลย
อ่ะแล้วทำไมเรายังถึงแบบว่า
เราต้องคัดสรรสิ่งดีๆก่อนแล้วเราค่อยส่งต่อให้เขาได้
แล้วแล้วตอนนี้คือเรา
ไม่แล้ว
commit แล้วว่าเราทำกับเขาแล้วหรือยังหรือยังไง
ตอนนี้เหรอคะ
อ่า
ตอนนี้ต้องคุยกับเขาอีกทีว่าเราจะตกลงอะไรอย่างงี้
ยังยังไม่คุยคืบหน้าจากวันนั้นอีกเหรอลูก
เออคุยแล้วค่ะ คุยบ้าง
แล้วมันคืบไหม
เอาไม้ลงหน่อยลูก
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องเออเราจะทำออกมาใช่ไหมคะ เราต้องแบบว่าผ่านกระบวนการการผลิตหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
อืม
เราจะมีคุยกับเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังแบบไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเพราะว่าเขายังทำของเขาทำ YouTube ของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยให้เขาจอยของเขาก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้วเป็นเม็ดเป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นรสชาติอย่าง
เป็นเม็ดมีรูปมีร่างค่ะ มีเอามาให้ไหมพี่
เอามีมี tie-in เหรอมี
มีว่าอยู่ใน
มีมามีสินค้าเหรอ
รสชาติมันเป็นยังไงสำหรับสไลเดอร์อันเนี้ย
มี มีค่ะมี โอ้ยอยากเอาเอามาให้ตรงนี้เลยได้ไหม
อ่ะไปเอามาได้เดี๋ยวเดี๋ยวอม
อ่ะ
เดี๋ยว
โชว์
ได้
เดี๋ยววิ่งก่อนนะทีมงาน
เอาแป๊บนึงค่ะถามก่อน
คุยก่อนเราคุยก่อนเออ
อ่ะ อ่ะจริงๆกระบวนการตอนนี้มันเหลืออะไรมันถึงจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่จะวางจำหน่ายได้
ก็เหลือ เอ่อการผลิตแล้วก็ทำแพ็กเกจแล้วก็อะไรอย่างงี้ จริง ๆอ่ะถ้าเกิดว่า คือหนูช่วงตอนนั้นถ่ายละครอยู่ด้วยแล้วก็แบบว่าเราก็ให้พี่ๆกับน้องๆที่เขาแบบ
ช่วยกันอม
น้องเขามีแฟนคลับเขามานั่งใช่ช่วยกันอม
อ่า
เขามานั่งแล้วก็มารอแล้วเขาก็หนูก็เลยบอกเอ้ยน้องเอาลูกอมกินอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นซ่าๆแล้วน้องเขาก็ทำหน้าเปรี้ยวใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบลูกอมข้างในมันมีไส้
อ๋อแสดงว่ามันมัน
มันอร่อยไหม
มันตรงคอนเซปต์เราเลย
ไส้มัน ข้างในมันมีไส้เปรี้ยวก็คือเราจบด้วยแบบเรากินซ่าๆหวานๆแล้วข้างในมันมีความเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อ่า
งั้นพี่ย้อนกลับไปทำไมเราถึงมาเลือกจากธุรกิจอบอมอย่างเงี้ยนะลูก
หนูคิดว่า อยากอยากได้ลูกอมอะไรมาอมเล่นอะไรเงี้ย
อ่ะ
แก้ง่วงในกอง
คือเราเป็นคนชอบ
คือ
อะไรเงี้ยหรอ
อยู่แล้วเงี้ย
จริงๆอ่ะ จริง ๆ เราเคยขาย skincare เลยเราเคยทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอ
อ่า
ลูกอมมันก็เข้าใจง่ายดีอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเป็นคน ชอบกินขนมชอบอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็เชื่อว่า พี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะอยากอยากชอบ
อ่าชอบอมมันมีพี่
น่าจะชอบ
ที่ชอบไหม
มันมีส่วนไหนที่เรารู้สึกหนักใจแบบว่ากังวลไหม
อม หนักใจ
เออ
เรื่องอะไร
ธุรกิจเนี่ยอันเนี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ
ในธุรกิจใหม่อันเนี้ยธุรกิจลูกอมของเรา
ธุรกิจใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูบอกเลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราต้องคำนวณ
อ่ะ
คือถ้าเรา เราทำแล้ว เราทำแล้วกำไรอ่ะ ธุรกิจมันก็ไปต่อได้ แล้วหนูก็ต้องคำนวณก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆที่เป็นแบบทีมที่เขาช่วยคำนวณหรืออะไรอย่างเงี้ย
เก่งแล้วมันจำเป็นไหมกับการที่แบบจะทำธุรกิจเนี้ยต้องแบบไปหุ้นกับเพื่อนหรือว่าเราตั้งใจที่จะแบบอ่ะถ้าเพื่อนไม่หุ้นด้วยเราก็จะทำคนเดียวเลยอย่างเงี้ย
เออเรามีหุ้นส่วนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมีหุ้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเราเอาวางแผนจะให้ออกในปีนี้เลยไหมหรือว่า
เราวางแผนอยากจะให้ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อืมแล้วอย่างตอนหุ้นส่วนตอนนี้เหลือใครบ้างมีใครบ้าง
ที่แน่ๆแล้วของเรา
เออแน่ๆแล้วเหรอคะ
เออ
อ่า
แน่ๆแล้วก็คือมีคุณจอ คุณบอ คุณซอ
อ๋อเออเออ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเป็นแก๊งแก๊งเพื่อน
คุณปอ
เออ
อ่ะแล้วคุณสออ่ะ
สปอนี่ยังไม่มา
คุณสออ่ะ
สป สปชเออไม่
สป
ส
สป
สอบปอ
สปค่ะ
อ่า
ได้ถามเขาไหมว่าเขาติดตรงไหนเขาทำไมถึงแบบยังไม่อ่ะ
เดี๋ยวต้องให้ผู้จัดการไปคุยว่าพี่พี่ฝ้ายคะติดตรงไหนคะ น่าจะแบบว่า
เออ
ติดติดฝน ติดทำคลิปอยู่ใช่ใช่
อ๋อติดทำคลิป
เออ
ใช่
อืม
แสดงว่าเราก็รอหุ้นให้เขาเหมือนกันหมายถึงอยากให้เขามาหุ้นกับเรา
เดี๋ยวหนูขอไปคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าคุยได้มันไม่ยากอะไรเงี้ย ใช่
เราเป็นผู้ถือหุ้นแบบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
เอ้ย
เราเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
หนูขอห้าสิบห้าเพราะว่าห้าห้า
อ๋อ
อย่างธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยครับ
เพราะ คะ
ธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าความเสี่ยงกลัวกลัวมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ นี่คุณปัญหามาหลายรอบอยู่นะ
ใช่เออ
<laughs> ก็คือหนูคิดว่าทำงานมันต้องมีสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่แล้วอ่ะ อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่เท่าไหร่ แต่ว่าต้องคำต้องคิดและคำนวณดีๆ เรื่องเรื่องเอ่อเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องใช้กระบวนการเงี้ย
เก่งแต่เราพอเห็นข่าวต่างๆใช่ไหมว่าแบบเพื่อนกันมาทำธุรกิจด้วยกันอะไรเงี้ยพอจะทราบ
เพื่อนกันทำธุรกิจด้วยกัน พอจะทราบ
ผลประโยชน์อะไรเงี้ย
ก็หนูเริ่มมาจากทำธุรกิจกับเพื่อนอยู่แล้ว แบบเป็นเพื่อนแล้วก็ แบบเป็นทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้มาโดยตลอดแต่ว่าวันหนึ่งที่เราแบบลองแยกย้ายไปทำของตัวเอง แล้วเราจะได้เฮ้ยเราเจออะไรบ้างแล้วเราค่อยมาคุยกันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะมีแบบเราคุยกับเพื่อนว่าเออเราอยากจะทำนี้ด้วยด้วยกันเหมือนแบบอ่ะอย่างเช่นซุงอ่ะมีซุงการ์ดเขาทำธุรกิจใช่ไหมคะขอพูดถึงอ่ะเขาก็มีชวนแบบทำธุรกิจหรืออะไรด้วยแบบใช่
แสดงว่าเราไม่ได้กังวลถึงจุดนี้เลยว่ามันอาจจะมีปัญหาในระยะต่อๆไปเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างงี้
คือถ้าเราอยากทำอ่ะเราก็ทำเลยเหมือนแบบว่า ถ้าผลลัพธ์มันจะต้องทำออกมาเพื่อให้ได้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรามีความสุขอะนะเราก็คงไม่ต้องคิดว่า เฮ้ยมันจะมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่จุดที่เราต้องไปโฟกัสเพราะว่ามันอาจจะมีมาอยู่แล้วแต่เราไม่ต้องกลัวมันแบบ
อ่า
เออไม่ไม่งั้นจะไม่ได้ทำ
ไอ้ อ่าอย่างนี้เราเป็นคนกลางไหมอ่ะ
คนกลาง
เพราะว่าเราเป็นคนกลางระหว่างสปกับอะไรจอมอะไรนั่นน่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีข่าวว่ามีปัญหากันตรงนี้เราอยากให้เขามาจำแจมมาจอยๆกัน
dealer เหรอคะ <laughs> กับใครกับใครนะคะ
หมายถึงสไปซ์แล้วก็กับหุ้นส่วน
กับเพื่อนคนอื่น
อ่า
อ๋อ หนูว่าเขาอะคุยกันแล้ว เหมือนแบบว่าเขาทั้ง นัดไปเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็อะไรน่าจะเคลียร์อะไรอย่างงี้หมดแล้วอะไม่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องของการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่ามันเป็น timing ของแต่ละคนอะบางทีเขาอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะจอยกันอะอันนี้หนูแบบ หนูก็ต้องมาทำของหนูให้ดีเนาะหนูมีทั้งนี่อยู่มีเพลงมีเอ่อเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แสดงละครหรืออะไรเราอยากทำอันเนี้ยถ้าเราชวนเพื่อนมาทำอ่ะถ้าเขาอยากทำเราก็จอยๆกัน
อาจจะถ้าสปตกลงปุ๊บเราจะได้เห็นภาพ
เขาก็จะเป็นเขาก็จะเป็นสีแดงพระพระเอกจะเป็นสีแดง
อุ้ย
โอ๊ย
เออ
เดี๋ยวก่อน
นางเอกจะเป็นสีชมพูแต่ว่าคือ
เราเป็น เราเป็นนางเอกสีชมพู
คือเขาเป็นคนเด่นเหมือนกันเขามีช่องหุยคนติดตามเท่าไหร่อ่ะสิบสี่จุดเท่าไหร่นะพี่สิบสี่จุดสี่เอ้ยสิบสี่
อ่ะเขาก็เป็น อ่า
ประมาณ
ล้านล้าน
เออ
ก็คือเขาเป็นสีแดงเราเป็นสีชมพู
อ่า
ก็เราอยากเป็นแบบขนม
อันนี้มีสองรสชาติแล้วเหรอ
ขนมตังเม
เออ
มีหลายรสชาติเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนมีหลายคนมาก
อ๋
อ๋อตัวแทนเพื่อนนี่คือ
เพื่อน
อ
เป็นแต่ละสีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
อะไรเก๋เก๋เก๋สีอะไรเก๋สี
เหมือ่นอเวนเจอร์
ถูก
อะไร
อะไรไอ้พวกอะไร
ต้อง ซ่าไรเดอร์ไรเดอร์นี่คือย่อมาจาก
อ๋อ
อ่า
ไรเดอร์
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะ คือเรามา
พี่ตาสันติรา
เดี๋ยวอันนี้จริงจัง
เรามา
เป็นตำรวจ
ปะเนี่ย
พิทักษ์ความคุณเครียดหรือว่ามีความทุกข์เศร้า
เหรอคะ
คุณเอาลูกอมไปเลยค่ะคือหวานนะคุณค่ะอะดรีนาลีนคุณหลั่งหายเครียดเลย
อ่า อ่ะเราเป็นสีอะไรเรา เก๋เป็นสีอะไรก่อนเป็นสีอะไร
หนูเป็นสีอะไรล่ะคะ
ชมพู
สีชมพู
สีทัน
สีชมพู
สีทัน
สี
ที่ทันดา
สีสีอะไรได้หมด colorful สีชมพูเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแบบว่าอะไรอย่างงี้
ธุรกิจนี้จริงจังจริงปะเนี่ย
เอ้าคุณ นี่เขาทำข่าวทั่วประเทศจริงจังไหมเนี่ย
เรามาขนาดนี้เหรอ อ่าอ่ะสุดท้ายแล้ว
เก็บมองกลางอ่า
ฝากเราจะได้อมเมื่อไหร่เราจะได้อมเมื่อไหร่
ก็ประมาณคุณจะได้อมกันแน่ค่ะ ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
แต่งไอพี่อมด้วยนะ
อมไหมคะ อมไหมคะ อมไหมคะ
แต่งไอพี่อมด้วยนะ
อุ้ยพี่ชอบอมเหรอคะ
อร่อย อร่อย เอาไปอม
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บถ่าย
หนูชอบกล้องโทรศัพท์มาก
เห็นไหมวะ
friendly
ถ่ายถ่ายถ่ายเดียวก่อน